สวัสดีมีความสุขคุณผู้ชมอันเป็นที่รักทุกๆท่านครับกับเมนูวันนี้เมนูวันนี้ของผมก็จะเป็นเมนูแตงกวาสดๆและเป็นแตงกวาออร์แกนิกนะครับที่สำคัญนะครับเพื่อนอุตส่าห์หอบหิ้วมาจากจังหวัดศรีสะเกษกันเลยเพราะว่าเพื่อนเขาปลูกแบบปลูกผักขายคุณผู้ชมนะครับก็เป็นแตงกวาสดๆและสดๆแบบนี้นะครับด้วยช่วงอากาศหนาวๆแบบนี้อื้อหือคุณผู้ชมกรอบสุดๆกันเลยทีเดียวถ้าพูดถึงในบรรดาพืชผักสวนครัวทั้งหลายนะครับแตงกวาถือว่าเป็นผักที่โตเร็วสุดๆนะครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าสมัยแต่ก่อนเมื่อตอนผมเด็กๆผมเป็นวัยรุ่นนะครับผมเคยปลูกแตงกวาขายคุณผู้ชมนะครับเพื่อเอาเงินไปโรงเรียนเพื่อเอาเงินซื้อข้าวซื้อของนะครับเก็บได้ทุกเช้ากันเลยทีเดียวนะครับตีห้าหกโมงเช้านี่ก็มาเริ่มเก็บคุณผู้ชมนะครับเก็บจากต้นนี่กรอบกรอบและสำหรับวันนี้ขณะเพื่อนเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษกว่าจะถึงก็ใช้เวลาหนึ่งคืนกันเลยทีเดียวแต่ผักก็ยังกรอบกรอบคุณผู้ชมนะครับแค่เอามีดแตะลงไปเสียงแตกเป๊ะกันเลยคุณผู้ชมนะครับกรอบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาทานกับแจ่วบองหรือว่าปลาร้าสับนั่นเองน่าทานสุดๆกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าปลาร้าสับเจ้านี้นะครับที่ผมสั่งมาทานนี่คืออร่อยสุดๆนะครับฝีมือเหมือนสมัยตอนที่แม่ผมทำเลยทีเดียวและปลาร้าที่อร่อยสุดๆวันนี้มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับและก็แตงกวาก็มาจากจังหวัดศรีสะเกษวันนี้กาญจนบุรีเจอกับศรีสะเกษก็ต้องอร่อยแซ่บๆกันเลยคุณผู้ชมครับอือหือแตงกวากับปลาร้าสับคุณผู้ชมมาครับ